รีวิวเปิดเทอมมหาลัยจีน
ที่นี่
Tsinghua University
อันนี้
เป็นประตูตรวจบัตรตรงทางเข้ามาก็เจอป้ายยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่นี้นะมีอีเวนต์เยอะตลอดไม่พักเลยก็จะเป็นคณะต่างๆค่ะไปปั่นจักรยานกันตึกนี้นะคะ
เข้า ใหม่ อันนี้ ค่ะ
จะเป็นตึกจัดกิจกรรมตึกคณะ
อันนี้
Material Science บรรยากาศช่วงนี้คึกคักเลยเพราะว่าเปิดเทอมอันนี้ก็เป็นอีกตึกหนึ่งส่วนตึกใหญ่ตึกนี้เป็น
ใบ
Art Museum มหาลัยใหญ่มากมีพื้นที่หลายถนนเลยนักเรียนทั้งนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันพอปั่นจักรยานเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอพื้นที่เล่นกีฬาจะเป็นเบสบอล
ค่ะ ทั้ง ค่ะ ไม่ว่า
เทนนิส ตีสควอชก็จะมีหมดเลยตรงนี้นะคะก็จะเป็นสนามบอลตอนนี้แดดแอบร้อนไหนมีใครชอบส่งหนุ่มนักบาสบ้างไหมคะชิงหัวมี
ส่วน อัน ที่
motto ว่า no sports no ชิงหัวคือให้ความสำคัญกับกีฬามากๆ
อันนี้ก็จะเป็นจุดรับพัสดุส่วนหลังต้นไม้นะคะ
ส่วน
จะเป็นหอพักเด็กจีนค่ะ ส่วนนี่หอพักเด็กอินเตอร์ของเราจะแยกกัน
หอพักเด็กอินเตอร์จะดีกว่าแต่ก็แพงกว่าแล้วก็จะมีfacility แบบนี้เช่นห้องทำงานอ่านหนังสือหรือว่าจะเป็นห้องนั่ง hang out กับเพื่อนเข้าห้องก็จะต้อง
เวลา
tap card แบบนี้ค่ะ ส่วนวิวในห้องเนี่ยก็ไม่แย่นะค่อนข้างโอเคเลย